สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำบะจ่างนะคะ เครื่องล้นๆแน่นๆเลยนะคะอ่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบไม่ต้องห่อเนาะไม่มีใบไผ่ก็สามารถทำบะจ่างได้นะคะโอเคนะคะ วันนี้แม่โอ๋จะใช้เป็นถาดฟอยล์นะคะของ Star Product นะเบอร์ 4360-P นะคะเดี๋ยวแม่โอ๋จะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะคะถาดฟอยล์ Star Product นะใส่อะไรก็อร่อยนะคะ บรรจุภัณฑ์นี้สามารถใช้กับอาหารเบเกอรี่ได้เลยนะคะ สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้นะนึ่งได้อบได้ไมโครเวฟได้นะคะแม่โอ๋ก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปนะข้าวของบะจ่างเนาะวิธีการทำข้าวบะจ่างนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ1กิโลนะข้าวแห้งนะแช่ทิ้งไว้1คืนนะคะพอแช่เสร็จล้างให้สะอาดนะแล้วก็เราจะนำไปนึ่งนะนึ่งสักประมาณสัก20นาทีนะคะให้ข้าวสุกนะไม่ต้องสุกมากนะเดี๋ยวเราจะไปนึ่งซ้ำอีกทีเนาะอ่ะในกระทะแม่โอ๋ใส่น้ำมันลงไปนะคะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมไทยนะคะตำให้ละเอียดนะคะผัดให้หอมนะ100กรัมนะคะแล้วใส่กุ้งแห้งลงไป300กรัมนะแล้วก็จะผัดนะคะกุ้งแห้งเราก็ล้างน้ำนิดหนึ่งนะคะเพื่อลดความเค็มเนาะพอผัดเครื่องให้หอมแล้วจะใส่ถั่วลิสงนะต้ม200กรัมนะคะถั่วลิสงนะก็ต้มให้เปื่อยนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ทานได้ง่ายเนาะ แล้วทีนี้พอใส่ถั่วลิสงเสร็จเรียบร้อยเราก็ผัดนะผัดเครื่องให้เข้ากันก่อนนะพอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่โอ๋ก็จะใส่ผงพะโล้นะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะใส่ลงไปนะคะแล้วทีนี้ก็จะตามต่อด้วยซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปเลยเนาะแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ3ช้อนโต๊ะแล้วตามต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายแม่โอ๋ใส่อยู่2ช้อนโต๊ะนะใครชอบหวานสามารถเพิ่มเติมได้นะคะแล้วพริกไทยป่นนะคะ1ช้อนโต๊ะนะชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะอันนี้ก็รสชาติกลางๆนะคะก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันก่อนเนาะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วแม่โอ๋ขออนุญาตเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะครึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะผัดนะ ผัดต่อก่อนนะผัดอย่างนี้นะคะให้ทั่วๆนะคะพอทั่วเสร็จใส่น้ำเปล่าไปประมาณ250กรัมนะคะรอให้ ส่วนผสมทุกอย่างเดือดก่อนนะคะ นี่นะก็ ในระหว่างนี้เรานึ่งข้าวไปด้วยนะคะพอข้าวสุกเสร็จเรียบร้อยน้ำซอสของเราก็จะพอดีนะเราก็นำมาเทใส่เลยนะคะข้าวเหนียวของเราที่นึ่งนะคะนี่1กิโลนึ่งมาก็ได้ประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้เราก็ผัดนะการผัดนะเราก็กดให้ ข้าวแตกให้น้ำซอสซึมไปในข้าวให้หมดนะคะนี่นะผัดไปกดไปให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะโอเคปิดเตาได้นะคะแล้วก็เราจะไปต่อกันนะพอใส่ข้าวเหนียวเสร็จนะอันนี้เป็นเผือกกวนนะคะแม่โอจะใส่เผือกกวนต่อนะคะเผือกกวนก็ส่วนผสมไม่เยอะนะคะก็มีเผือกนะเผือกนึ่งนะคะ200 กรัมกะทิ150 กรัมน้ำตาล100 กรัมนะคะกวนให้เข้ากันนะคะแค่นี้แหละทำง่ายๆเลยนะคะใส่ลงไปนะแล้วตามต่อด้วยพุทราจีนเชื่อมนะคะซื้อสำเร็จมานะคะอันนี้เห็ดหอมนะคะเห็ดหอมก็เอามาผัดนิดนึงใส่น้ำมันลงไปนะเห็ดหอมก็แช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ ค่อยนำลงไปผัดนะคะผัดให้เห็ดหอมมีกลิ่นหอมเลยนะจะได้อร่อยนะคะใครจะซอยเล็กๆก็ได้นะคะวันนี้แม่โอใส่ทั้งดอกเลยนะและทีนี้อันนี้เป็นหมูนะคะหมูนุ่มนะหมูก็ใช้เป็นสันคอ500 กรัมนะคะซอสปรุงรส 1.5 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลทรายนะคะครึ่งช้อนโต๊ะเนาะแล้วก็แม่โอจะใส่เบกกิ้งโซดานะคะครึ่งช้อนชาเพิ่มความนุ่มนะคะและน้ำเปล่า50 กรัมนะคะใส่ลงไปเนาะและทีนี้เราจะคน คนจนกว่าหมูจะดูดซึมน้ำเข้าไปจนหมดนะคะนี่คนอย่างนี้นะคะพอซึมหมดเรียบร้อยเราหมักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงเนาะพอครบ1ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยเราก็นำมารวนในกระทะเลยนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะรวนให้หมูสุกนะก็ง่ายๆเลยนะจุดเตาเสร็จนะนำหมูลงไปผัดรวนรวนรวนให้หมูสุก พอหมูสุกเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็นำไปใส่ในข้าวบะจ่างเราได้นะคะนี่นะ พอเสร็จเรียบร้อยนะการใส่ข้าวใส่อะไรเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะอันนี้ก็เป็นไข่แดงเค็มเนาะใส่ลงไปแล้วก็กุนเชียงนะคะกุนเชียงก็แม่โอจะทอดน้ำนะก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะนำกุนเชียงลงไปเนาะแล้วก็ตอนแรกๆเราก็ต้มไปก่อนนะต้มด้วยไฟแรงนะพอได้ลักษณะแบบนี้กุนเชียงเราสุกเรียบร้อยนะเราก็ไปเทน้ำออกให้เหลือประมาณนี้นะคะแล้วลดเป็นไฟอ่อนเนาะคั่วไปเรื่อยๆจนได้ลักษณะแบบนี้นะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะเราก็จะไปใส่ในบะจ่างได้เลยนะก็ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเลยนะไม่ยุ่งยากเลยนะ นี่ก็เพิ่มหมูลงไปอีกนะคะแล้วแม่โอ๋ก็จะตามต่อด้วยเกาลัดนะคะอันนี้ เม็ดในของเกาลัดเนาะ ก็ใส่ลงไปนะแล้วก็ สุดท้ายละแม่โอ๋ก็จะใส่แปะก๊วยนะคะแปะก๊วยเชื่อมนะอันนี้แปะก๊วยเวลาเราซื้อมานะเราต้มน้ำทิ้งสัก 2-3 รอบก่อนนะคะเพื่อลดความเหม็นและความขมของแปะก๊วยเนาะ พอต้มเสร็จเรียบร้อยได้น้ำเขางวดแล้วเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะสัก1ถ้วยตวงนะคะแล้วก็ ลดเป็นไฟอ่อนแล้วนะคะ อันนี้เราจะใช้ไฟอ่อนเคี่ยวไปจนให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปนำใส่ในบะจ่างได้นะคะ แปะก๊วยเราจะได้ไม่ขมนะคะ แล้วก็จะได้ไม่เหม็นนะคะ ก็นี่นะ เราก็ใส่เครื่องตามชอบเลยนะคะ ไม่ยุ่งไม่ยากเลยเนาะก็นี่โอเคนะ เดี๋ยวแม่โอ๋ก็จะใส่ ให้ครบนะคะ นะใส่ให้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะนึ่งนะ ก็การนึ่งเนี่ยนะ ก็นำ ถาดของเราใส่ลงไปในรังถึงได้เลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นี่ก็การนึ่งแม่โอ๋ก็จะใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟแรงเนาะนี่นะ ก็ ใส่น้ำประมาณสักครึ่งซึ้งนะคะ แล้วก็นำบะจ่างของเราลงไปนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องปิดฝานะ ไม่ต้องปิดฝา ถาดฟอยล์แต่ปิดฝาซึ้งนึ่งนะคะนึ่งประมาณสัก 20 นาที ถ้าเกิดใครไม่ชอบให้นิ่มมากก็สัก 10-15 นาทีได้นะคะ ถ้า 20 นาทีก็คือข้าวนิ่มเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ถ้าเกิดเย็นแล้วนะคะ อันนี้แม่โอ๋เอาเครื่องใส่ข้างล่างนะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ พอเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็สามารถปิดฝาได้เลยนะ ก็สามารถเก็บไว้ได้ เก็บทานได้นะคะช่วงนี้นะใกล้เทศกาลไหว้บะจ่างแล้วนะคะ ใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ